ลําดับต่อนนี้ไปก็มาปรารพกันเรื่องเรื่องกรสินต่อไปเพราะว่าการเจริญสมาบัติแปดต้องมีกระสินเป็นพื้นฐานแต่ว่าไม่จําเป็นที่จะต้องใช้กระสินหลายๆอย่างใช้กระสินอย่างเดียวพอตามที่กล่าวมาแล้วและกระสินกองใดก็ตามมีสภาพเหมือนกันหมด มันแตกต่างกันอยู่ที่ลักษณะของกสินเท่านั้นแต่าว่าอาการของกสิณทั้งหมดมีสภาพเหมือนกันท่านอย่าเลือกฝึกด,ด้ตามอัธยาศัยมาถึงตอนนี้ปรากฏว่าลงทางผงแล้วคำว่า,าลงทางผงก็หมายความว่าเขาก่อนเหมือนกับเราเดินทางมาจากในทุ่ง เป็รอพื้นที่นาที่เต็ไมไปด้วยพื้นขรุขระระยะที่สองมามันก็เดินทางลูกรลังตอนนี้เริ่มเข้าถนนลาดยางตอนนี้เข้าถนนลาดยางนี่ก็ต้องมีความระมัดระวังเพราะมันมีความสําคัญอยู่สี่ระดับเมื่อภาพเกลศิน,นมีภาพเป็นประกลายพลิกแพราวพราวมองมาเป็นระยะ จับแสงใจไม่ใช่จับแสงตาแล้วก็ต้องขอเตือนอีกนิดหนึ่งว่าการเจริญกับสินในการทรงภาพกับศีลขอท่านทั้งหลายจงทำให้ได้ทั้งหลับตาและลืมตาให้มีความคล่องเสมอกันอย่าถือว่าหลับตาแล้วก็ํำนาญลืมตาใช้ไม่ได้ ถ้าว่าลืมตายชำนาญหลับตาใช้ไม่ได้อันนี้ไม่ถูกเมกื่อความคล่องในกระสินจริงๆให้คล่องทั้งสองอย่างถึงแม้กรรมฐา,านทุกอย่างก็เหมือนกันหลับตายก็ได้ลืมตายก็ได้นึกขึ้นมาเมาื่อไรปรากฏภาพทันทีจะใช้ผลงานในทันทีนี่เป็นระยะตนต่อไปน,นี้ก็มาคุยกันถึงว่าการะสินนี่อย่าพึง เจริญเข้ามาสู่ระดับถ้าระดับถึงปฐมฌานกสินที่เข้าถึงปฐมฌานนี่มีความแจ่มใสมากมีอารมณ์ทรงตัวเรื่องภาพกสินก็ภาพกสินเรื่องอารมณ์ก็อารมณ์คำฌานาาสมาบัตินี่เป็นเรื่องของอารมณ์ทรงตัวเมื่อภาพกสินแจ่มใสจงจำภาพกสินให้ดี ว่าภาพกระสินที่สร้างอารมณ์จิตดีระดับไหนภาพกระสินมันเป็นยังไงนีม่มีความจำเป็นสำหรับเมื่อภาพกระสินเป็นเบรกกยพึกมีอารมณ์เข้าถึงปฐมฌานตอนนี้อารมณ์จิตของท่านจะมีความรู้สึกอย่อย่างหนึ่งคือจิตมันเริ่มแยกจากประสาท เขาบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าจิตเมื่อก้าวเข้าไปถึงปฐมฌานแล้วจิตมันเริ่มแยกแก่ประสาทออกไปหมายความว่าเดิมทีเดียวที่เรามีความทรงจิตอยู่ตามปกติจิตไม่เกาะประสาทประสาทจะมีความสัมผัสอะไรอยู่ก็าตามจิตมันยังเข้าไปรับรู้อยู่ตลอดเวลาเช่นที่เวลาเราต้องการความสงบสงดัด แต่ว่าเจ้าจิตตัวนี้มันได้ยินเสียงภายนอกมันยาจิตเข้าไปเกาะเกิดความรำคาญในเสียงนี่สนแสดงว่าจิตไม่เกาบประสาทเต็มร้อยเปอร์เซนตอนนี้มาถึงเวลาที่จิตเข้าถึงรถมรรคชาญจิตก็เริ่มแยกแกประสาทมันแยกกัออกมาไม่มากนะัก อย่าลืมว่าระยะก่อนเราฟังเสียงรำคาญเสียงแล้วก็มีอารมณ์ฟุ้งมีอารมณ์ไม่ทรงตัวมันฟุ้งอยู่ตลอดเวลาบางทีท,งท,งทั้งๆที่ฟุ้งนี่เราก็ไม่รู้ว่าฟุ้งเพราะว่ามันคิดเพลินไปจนนานจึงก็ต้องเป็นปกติเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปมาตอนนี้อารมณ์ฟุ้งเริ่มลดตัวลง มันฟุ้งไมนกันแต่ฟุ้งภายนอกขณะที่เราไม่ควบคุมมันเวลาที่เราควบคุมมันมันจะไม่มีอาการฟุง้งนี่สนแสดงว่าจิตเริ่มมีอยมนาาขึ้นไม่หวันไหวตามระบบของประสาท่านพูดอย่างภาษาไทยไๆทว่าจิตเริ่มแยกออกจากประสาทหรือว่าจิตเริ่มแยกออกจากกายเล็กน้อย ไม่มากนักแต่เพียงแยกออกเพียงว่าไม่ยอมรับเรื่องการพุงสั่งของอารมณ์และก็ไม่ยอมรับเสียงที่จะสอดแทรกเข้ามาทั้งสดประสาทตอนนี้ภาพกระสินจะมีความงามมากสวยสดงดงามแปรเปล่าถเราจะบังคับให้ภาพกระสินเต็มพื้นอากาศทั้งหมดกระสินก็จะเป็นตามนั้นจะบังคับให้เล็ก มันก็เล็กตามนั้นอยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ขางหน้าอยู่านหลังเป็นไปได้คล่องทั้งหลับตาละลืมตาแล้วก็เริ่มหูไม่ลำคาญในเสียงขณาที่เราเล่นภาพกระสิงเขาเราอยู่นั้นหูไม่ลำคาญในเสียงเลยเสียงเออะโวยวายจอกแจกจ,กจอแจ้ที่ไหนก็ช่างไม่สนใจ เราเดินไปในระหว่างที่ชุมนุมชนมีเสียงดังจากคนมีเสียงดังจากวิทยุมีเสียงดังจากขยายเสียงเสียงกลบไปหมดฟังอะไรไม่เข้าใจไม่มีอะไรเป็นสาระประโยชน์แต่เราเองก็สามารถจะบังคับภาพกระสินให้ทรงตัวได้ตามอธัธยาศัยมีความว่องไวคล่องแคล่วได้ตามเดิมเหมือนกับอยู่ในที่สงัด ในการบังคับภาพกระสิน,นอยู่ในกลุ่มคนเราจะต้องไม่หลับตาเพราะเดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ในลักษณะไหนก็ตามเราไม่หลับตาแต่บังคับให้ภาพกระสินปรากฏขึ้นมาได้ตามใจชอบเหมือนกับว่าเรามีเด็กเล็กๆที่ว่านอนสอนง่ายท่านี้จงจำไว้ยํำให้ดีแล้วก็ทำให้ได้ ที่พูดวันนี้พูดหมายความว่าเป็นพวกอาธิกรรม,มิกาบุคคลซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่เคยได้ฌานสมาบัติอย่างนี้มาในชาติก่อนแต่สําหรับท่านที่เคยได้ฌานสมาบัติประเภทนี้มาในชาติก่อนมันมาในชาติก่อนก็จับเข้าเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถจะส่งได้แล้วแต่ที่แนะนํานี่มาแนะนําหมายที่ว่าคนเริ่มต้น นึกว่าคนที่เริ่มต้นนี่ก็เหมือนกันถ้ามีจิตเข้มข้นจริงๆไม่มีความอะไรในชีวิตคิดว่าชีวิตร่างกายไม่มีความหมายความดีที่เราต้องการนี่มีความสำคัญกว่าก็ใช้เวลาไม่มากเหมือนกันที่ท่านทำทำกันจริงๆไม่เห็นคมีใครบอกว่าถึงเดือนระดับนี้ท่านทำกันได้ไม่ถึงเดือนที่ท่านทำกันจริงๆ และสถานที่ที่ท่นานจะได้ก็ไม่ใช่ป่าชัดไม่ใช่ป่าสงัดผู้ที่อยู่ในป่าชัดผู้ที่อยู่ในป่าสงัดนั่นก็มีความจําเป็นไมนกันสําหรับคนที่ปฏิบัติในเบื้องตน้นแต่นักปฏิบัติที่ได้จริงๆแล้วอยู่ในป่าชัดอยู่ในป่าสงัดดีแล้วเขาต้องกลับมาสู้กับคนต้องกลับมาสู้กับเสียงกลับมาสู้กับกิจการงานที่เราทําเป็นประจํา ถ้า,าว่าเรามีความเหน็ดเหนื่อยกับการงานที่มีการทำประจำห <c> ร <oughs> ือว่ามีความวุ่นวายอยู่ในเรื่องการงานเราทำไม่ได้นี่แสดงว่าจิตของเรายังไม่ทรงตัวอย่างนี้เขายังไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงกระสินต้องจำให้ดีนี่ตอนนี้จิตเราเมื่อเข้าปฐมฌาชยเข้ามาถึงเสียงอะไรจะมาก็ตาม เรื่องเสียงไม่มีความสําคัญเป็นเรื่องเล็กการเวลาก็ไม่มีความสําคัญสามารถจะทำเมื่อไรก็ได้บทอุจาระจะตายในบทอุจาระนี่มันหนักแต่สามารถจะจับภาพกระสินในทันทีเจ็บปวดเมื่อจะตายวิ่งหนีสัตว์ไล่เหนื่อยแต่สามารถจะส่งภาพกระสินในทันที นี่ความคล่องตัวอย่างนี้เขาฝึกกันเพื่อปัญญาสมาบัติแต่ถ้าว่าปัญญาสมาบัติต้องคล่องในกระสินทั้งสิบนี่เราเอาหนึ่งเท่านั้นเพราะปัญญาสมาบัติก็ฝึกยากกว่านี้มากเราวิ่งวิ่งอยู่นี่สามารถจับกระสินได้ทันทีทรงชานได้ตามระดับเป็นนั้นว่าตอนนี้เป็นปฐมชานไม่รำคาญในเสียง สำหรับองค์แห่งวัมิาญนี้ท่้นกล่าวว่ามีองค์ห้าประการคือมีอารมณ์เนี่ยห้าประการด้วยกันได้กันหนึ่งปีตกสองวิจารสามปีติสี่สุขห้าเอกคตาวิตกหมายถึงการนึกตัวอารมณ์นึกที่จับภาพกัสินอารมณ์ที่ทรงกัสิ่ วิจาร์ณใครคนรยู้ว่าก็สินที่เราทรงได้อยู่เวลานี้มันแจ่มใสาตามเดิมไหมเราสามารถเอาจิตเข้ามาควบคุมอารมณ์ได้ตามอธิยาสายตามที่ต้องการเมื่ออย่างสมัยก่อนๆหรือเปล่านี่เป็นวิจาร์ปีติมีความเอิบอิ่มใจมีจิตใจชุ่มชื่นไม่อิ่มไม่เบื่อในการที่จะส่งกสิน สุขมีอารมณ์สุขเยือกเย็นสุขนี้พัฒนาไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ทราบวาจะพัณนาแบบไหนให้มันครบถ้วนตามที่อาการทรงอยู่ก็มันสุขจริงๆสุขบอกไม่ถูกสุขมีความเยือกเย็นทันสาเรียกว่าในชีวิตนี้ทั้งชีวิตเราไม่เคยปรากฏกันเลยเอกคตามีอารมณ์ทรงตัวเป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่สอดใส่อยู่ในอารมณ์อืน่นนอกจากอารมณ์ที่คุมกระสินเท่านั้น,นมีบัมชานมีองค์ห้าอย่างเมื่อเราฝึกไปฝึกไปจิตใจมันก็ดีขึ้นตามลําดับนี่เข้าทุติยชาญชาญที่สองสำหรับชาญที่สองนี่ตัดวิตกวิจาั์คือตัวนึกเตลให้ครวนเสียจะพักจิต พรสินเปิดภาพทันทีมีความแจ่มใสย,ยิ่งขึ้นสวยสดงดงามแพรวพราวมากขึ้นอารมณ์นึกอารมณ์ไ่้คนมันมีมีความจิตจิ่มทรงตัวทันทีอย่างนี้เป็นอาการคนชานที่สองกำลับชานที่สองนีมีความทรงตัวดีมาก เกสินมีความผ่องใสดีเป็นกรณีพิเศษแล้วก็ภาพรกสินแปลว่าจิตใจชุ่มชื่นเออบอิมความมุ่นวายไม่มีเลยเนี่ความมุ่นวายเรื่องกาบแสงเสียง,สยงแสงสีใดนๆนนก็ตามไม่มีจิจมีรมความเป็นความสุขมีรมเป็นความสุขแล้วก็มีการทรงตัวไม่ได้อารมณ์นึก อารมณ์คิดไม่มีในตอนนั้นมีการทรงโตเฉยๆมีความอิ่มเอิบภาพกรสินดีขึ้นกำลังใจสบายกว่านี่เป็นอาการของฌานที่สองมาถึงสภาวะของฌานที่สามเมื่อจิตทำดีเรื่อยๆไปอย่าไปเร่งรัดส่งได้ระดับไหนรักษาใจสบายๆอย่าให้มีตัวอยากเกิดขึ้น จงอย่าลืมคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กล่าวว่าส่วนสุดสองอย่างท่านท่างหลายจงอย่าเข้าไปแต่ต้องนั่นก็คือหนึ่งอัตคิริมถานิโยกการทรมานตนให้นำบากเปล่าใช้อารมณ์เครียดเกินไปเรียกว่าเร่งร้ายเกินไป ทำเวลาเดียวไม่พอเอาสองเวลาสามเวลานี่ไม่ว่าแต่ถ้าว่าเวลาหนึ่งหนึ่งอยาให้มันมากพักนะต้องมีการพักผ่อนพักผ่อนแล้วก็ทำได้ทุกอริยาบทเจีจนนั่งอยู่ก็สามารถทรงได้ตามนั้นเจะยืนอยู่ก็สามารถทรงได้สม่ำเสมอกันเจนเดินหรือจะนอนทำได้เท่ากันหมด อิริยาบททั้งสี่นี้ให้ทรงสมาธิทรงภาพขสินได้เหมือนกันให้หมดหลับตาอยู่ลืมตาอยู่ทําได้เหมือนกันหมดนี่ก็ไม่ว่าอยู่ในที่ใดทั้งหมดทําได้เหมือนกันในการอย่างนี้มีความสําคัญเมื่อจิตมีความสุขขัตษามีการทรงตัวดีขึ้นจิตก็ก้าวเข้าไปสู่ฌานที่สามเอง ตอนนี้บอกแล้วนี่บอกวันลงทางลาดยางแล้วเพราะอะไรเพราะว่าจิตเพิ่เข้ามาถึงปฐมฌานแล้วก็สบายในเมื่อจิตยังว่าวุ่นอยู่ในขณะเคร่งขันขณิกาสมาธิอุปจารสมาธิตอนนี้นะสีเวลามากเพราะว่าต้องต่อสู้กับอารมณ์เดิมเหมือนกับพื้นที่มันเป็นป่ายอยู่เราจะทำไร่ทำนา ไปตัดต้นไม้ลงทีละต้นแล้วทอนต้นไม้จะต้นใหญ่เป็นท่อนเล็กๆจะลากเอาไปทิ้งในที่อื่นลองคิดดูว่ามันมีความลำบากยากแค่เพียงใดตัดตัดต้นลากต้นลากริงไปทิ้งแล้วก็ต้องมาขุดต่อต่อจะทิ้งไปแล้วกูขุดขึ้นมาได้แล้วก็ต้องลากต่อไปทิ้งกว่าจะได้พื้นนาแต่ละไร่ต้องใช้กําลังแรงงานเท่าไหร่ มันเหน็ดเหนื่อยมีความลำบากยากแค่เพียงใดข้อนี้มีประมาณชั้นใดก็เหมือนกับการฝึกกระสิงก็เช่นเดียวกันระยะเริ่มต้นมมนก็แสนะลำบากเพราะเราเริ่มเข้าถึงปฐมฌานเหมือนกับนาที่เริ่มโคตต้นไม้ไปหมดแล้วไม่มีหลักไม่มีตอบินแค่ปรับพื้นที่ยกขันนาก็เป็นของยากตอนนี้จิต เมื่อทรงฌานที่สองได้เป็นปกติเมื่อทรงได้แค่ไหนเราพอใจแค่นั้นอย่าเบียดเบียนจิตอย่าเบียดเบียนกายมันจะเกิดโรคมันจะเกิดเป็นโรคประสาทจะบ้าจ,จะหลังเพราะการปฏิบัติพระธรรมฐานเนีย่ยธรรมาไม่รับรองแต่แนวทางที่จะบ้าเนี่ยบอกให้หลีกอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้มีการพักผ่อนแบบสบ,สบายๆแย่เครื่องใย่เครื่เกินไปทําได้วันหลายๆครั้งคือทําแบบกระจุงกระจิ๋มทําเล็กทําน้อยครั้ง,บบง,ล,งละห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาท,นาทีตามเวลาที่กาหนดหรือว่าเอามากไม่ได้กํลาลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนเพื่อยเราหยุดคุยแต่เพื่อนกํลาลังคุยรับฟังคําคุยของเพื่อนคําพูดของเพื่อน เราก็สามารถจะจับกระสินขึ้นมาแป๊บหนึ่งในขนาดเดียวกันนั่นเองสามารถทําได้ทันทีแล้ก็ไม่เสียเวลาที่ในการฟังเพื่อนรู้เรื่องของเพื่อนด้วยได้ภาพกระสินมาในตัวเสร็จอย่างนี้ควรจะทําให้เป็นปกติเพราะว่าการเจริญกระสินเพื่อสมาบัตแปดเพื่อการเป็นการทรงปฏิชมิทายาน เราจะได้รู้อะไรว่าเรื่องที่เขาคุยให้เราฟังนี่เป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องไม่จริงมันจับกันไปในตัวเสร็จเขาบิดเบือนความจริงของเราหรือเปล่าแล้วบิดเบือนความจริงจากเรื่องที่เขามาบอกเล่าหรือเปล่าถต่หากว่าเขาบิดเบือนเราก็รู้ว่าบิดเบือนเขาพูดตามความเป็นจริงเราก็รู้ว่าพูดตามความเป็นจริงแต่ก็อย่าลืมว่า ถ้าเรารู้ว่าเขาบิดเบือนแล้วกแกล้งทําเป็นไม่รู้เสียเออเออค่าค่าอะไรไปถ้าเราให้ตกลงเรื่องที่สาคัญก็บอกว่ายัางไม่พร้อมเพียงแค่นี้อย่าไปค้านเขาทันทีทันใดมันจะมีภัยสำหรับตัวไม่มีความจําเป็นเราหาทางหลีกเลี่ยงในแบบสบายว่าถ้าเราไม่พร้อมที่อย่างใครจะมาบังคับ ถ้าเขาเขินบังคับเราเราก็ชี้เหตุผลว่าไอ้เรื่องที่พูดนี่มันไม่จริงคนที่เขาบอกเขาเล่าเรืองความจริงมันเป็นอย่างนี้นี่ทราบมาก่อนแล้วแต่ว่าดีคุณรับฟังแล้วก็บอกมาน,นี่มันเคล้ายากับความเป็นจริงก็ไม่ได้หมายความว่าคุณมาโกหกคุณไม่ได้เสแสร้งแกล้งมาแกล้งกล่าวท้าไมาเรื่องจริง่าผิดพลาดไป แต่ความจริงข่าวที่คุณรับมานี่เมันเคร่งขรัดเราหาทางออกแบบนี้ซึ่งไม่ทำให้เขาเสียเราก็ไม่เสียประโยชน์เขาก็ไม่เสียหายไม่เสียชื่อเสียเสียงแต่ทั้งๆท,ที่เขาตั้งหน้าตั้งตามาจะโกหกเราเขาก็ยังมีความภูมิใจคิดว่าเรื่องนี้มันเกิดมาจากที่อื่นแล้ว นี่ประโยชน์ในการที่ใช้สมาธิในขณะที่กำลังคุยกันมีประโยชน์อย่างนี้ต่อไปก็มาคุยกันทีงชาญที่สามเมื่อจิตมีกำลังทรงต,รงต,รงตัวดีขึ้นก้าวเข้าไปสู่ชาญที่สามฌาญที่สามนี่มีองค์สองคือตัดปีติหายไปเหลือแต่สุขกับเอกขตาตอนนี้ลืมบอกไปนิดหนึ่ง ว่าสังเกตลมหายใจเขาออกไปด้วยพอจิตรเริ่มเขาทิ้งชาญที่หนึ่งลมห้ใจเขาออกรู้สึกว่าเบาตัวลงแต่ก็ยังมีความรู้สึกอยู่มากแต่ว่ามันเบาลงพอเริ่มทิ้งชาญที่สองตัวก็เบาลงมากคนที่จเจริญสมาธิจิตจะเป็นกระสินและไม่กระสินก็ตามถ้าเข้าสู่ระดับนี้แล้วผิวพันจะมีอาการผ่องใส ผิยวพันจะมีอการทรงตัวดีนี่เป็นส่วนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทควรจะสนใจ <c oughs> ตอนนี้เพราะอะไรเพราะกำลังใจมีแต่ความชุ่มชื่นอารมณ์เครียดภายในจิตไม่มีเมื่อถอนตัวมาจากฌานแล้วใจก็เป็นสุขความวุ่นวายของจิตมีน้อยเรื่องมโหัโทโส เรื่องความรักความโลภความโกรธความหลง <c oughs> ดูมันว่ามันจะหมดไปมันจะเกือบจะไม่มีอะไรปรากฏขึ้นจิตมีความรักอย่างเดียวคือรมสมาธิหรือว่าภาพกระสินตอนนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยเพราะมีมากท่านในกันที่ได้ฌานสมาบัติแต่ว่ามีความเข้าใจว่าตัวเป็นพระอริยเจ้า ต้องระวังระวังให้ดีอันนี้ต้องระมัดระวังกันให้มากจงมีความรู้สึกว่าระดับที่เราสามธรรมนี่เป็นชาญโลกีแต่ว่าเรามันหนักแน่นมากถ้าเรามาันทรงตัวมีอาการมัดจิตจิตมันทรงตัวหนักนั่นรู้สึกว่าเหมือนเรามี วัตถุก,ก้อนใหญ่ๆเข้ามาทับไว้แล้วมากอดไว้จิตมันไม่อยากจะเคลื่อนไหวอ <c oughs> าการอย่างนี้เป็นอาจารย์ของชันโลกีถ้าชันโลกุตระได้มีปัสนายางคบเป็นพระเเจ้าอารมณ์หนักไม่มีมีแต่อารมณ์เบามีแต่อารมณ์โปรง่งสมาการสมาธิบแบบนี้ที่ท่านบอกว่าเหมือนกับอหินมาทับยา หินที่ถ้ามันจะขึ้นมีขึ้นมาให้หญ้าที่มันจะขึ้นมาได้เราหินทับไว้ก็ไม่ถือว่าหญ้าตายเป็นนิย่าถูกทับเพราะอาศัยความหนักของหินข้อน,นี้มีประมาณชั้นใหลกิเลสรากเงาของกิเลสสามรายการคือโลภโทสะโมหะหรือว่าราคะโทสะโมหะ อาการนักษาเนี่ยมันจะถูกกดเกือบไม่มีความรู้สึกตอนนี้แหละที่มันดาพระก,ก็ดีรือว่าชาวบ้านคนดีที่เราเรียกกันว่าพระโยคาวาจรผู้ปฏิบัติตนเข้าถึงระยะนี้มีความรู้สึกว่าตัวท่านเองเป็นพระอรียเจ้าแต่ถ้ามีความรู้สึกขึ้นมาอย่างนี้แตก็โปรดทราบเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้า เพราะพระอริยเจ้านี่เขาไม่มีอารมณ์ฟูมีแต่อารมณ์สงัดอารมณ์ฟุ้งไม่มีการโอ้โอวดจะมีในระยะนี้เป็นสําคัญระยะที่ทรงที่เรียกว่าทรงชานโลกีแต่ที่พูดวันนี้ขอาบรนดาทานพุทธบริษัททราบจงอย่าคิดว่าอาตมาเป็นะารานัน ในจงอย่าคิดว่าแตมาเป็นพระอริยเจ้าตามที่เขาเล่าเลยกันจงมีความรู้สึกว่าคําสอนนี้เอาคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมสอนเราเก็บคำอธิบายจากครูบาอาจารย์บ้างเก็บผลที่จะเพิ่งได้รับจากการที่จะปรากฏขึ้นได้มาจากท่านที่ปฏิบัติเข้าถึงบ้างเท่านี้ มีความรู้สึกอย่างนี้อย่าไปรู้สึกว่าธรรมาเป็นผู้วิเศษจะมีความรู้สึกว่าธรรมารก็มีสภาพเช่นเดียวกับท่านเป็นคนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันต้องกินต้องล้งผผมผ้าห่มผ้าอาบน้ําเหมือนกันร่างกายก็มีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันและมีงานที่ต้องทําวุ่นวายเหมือนกับท่านเป็นนั้นว่ามาไม่ใช่ดีกว่าทว่ท่าน อาตมาไม่ใช่พู้วิเศวิโสอาตมาเป็นคนธรรมดายอย่างท่านเรือ้องดีไม่ดีก็ผิดธรรมดาไปนิดก็พูดมากคล้ายคนบ้าอาจจะผิดธรรมดาแจากท่านไปหน่อยหนึ่งนี่หลือเวลาสองนาทีก็มาพูดกันถึงชาดีสามชาตีสามเมื่อตัดปีตกตัดสุข,ขส้นได้ขอโทษตัดปีติดพ้นได้เลี้ยวสุข,ขกับเอกกตา ตอนนี้ภาพกระสินจะแจ่มใสใจจะทรงตัวอาการของทางลมให้ใจเขาออกรู้สึกว่าเบามากมีการสัมผัสน้อยๆจิตทรงตัวมากหูได้ยินเสียงภายนอกแววน้อยๆแม้แต่เสียงขยายเสียงก็ดะยินเบามากตอนนี้ท่านกล่าวว่าจิตแยกจากกายห่างออกมา สำหรับทางกายที่เพิ่งสังเกตก็มีอาการเครียดเหมือนกันั่งนั่งเหมือนันั่งตึงเป็งน,นั่ง,น,น,ง,น,งนอนอยืนเดินเหมือนกันเหมือนกับใครเขาเอาอะไรมามัดแล้วมารัดไว้จนตึงกวามจริงอาการกายเป็นปกติถ้านัานเป็นอารมณ์ของใจที่ไม่มีความรู้สึกขึ้นเพราะว่าจิตมีการทรงตัวในด้านสมาธิมาก ภาพกระสิงก็มีสภาพแจ่มใสแวงราวตอนนี้ระบ,บรรดาท่านพุทธบริษัทกลายเคร่องการไหวใดๆทั้งหมดมันไม่อยากจะมีขึ้นสักนิดหนึ่งเนี่ยตอนนี้เป็นตอนที่เก็บปากมากที่สุดที่ท่านนันหลายเคยพบพระ,ระนักปฏิบัติท่านไม่อยากจะโตษ ก็เพราะจิตทรงเขาอยู่ตั้งระดับนี้ขึ้นไปถึงฌานที่สี่ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นจิตมันทรงถึงแม้ว่าจะคลายถอนจากอารมณ์จาก,จกสินเดิมมาแล้วคลายมาสู่อารมณ์ปกติอ,รอารมณ์ฌานตอนนี้มันก็ยังเกาะจิตอย่างเลวที่สุดมันก็ตั้งอยู่ในอุปจาระนิมิตชั้นสงูง อารมณ์มันทรงตัวแบบสบายๆการคลายจากอารมณ์ของสมาธิไม่มีตอนนี้นั่นเองกินนีเก็บปากเก็บเสียงกันมากนะักแต่ความจริงคนทุกคนไม่อยากจะเก็บแต่กําลังสมาธิที่มันดีที่งระดับเกือบจะสูงสุดนี่มันเก็บตัวขึ้นมนเองสําหรับวันนี้ท่านพุทธบริษัทมองดูลาที่จำหนับจะแนะนำกันก็นกหมดไปแล้วก็ขอลาก่อน โปรดไดรับฟังต่อไปในโอกาสหน้าข้อความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสด